สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวกันแดดตัวใหม่ที่เพิ่งได้ลองสดๆร้อนๆเลยนะ คือตัวนี้ไปร่วมกิจกรรมกับพันทิปมานะคะ แล้วก็ได้ของมาลองนั่นแหละ แต่ว่าเราใช้แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันชอบมากๆ ก็เลยเอามาทำคลิปเพิ่มรีวิวให้ดูดีกว่านะว่า เออใช้แล้วมันแบบชอบยังไง มันเป็นยังไงหรออะไรเงี้ย ซึ่งตัวที่นำมารีวิวในวันนี้ก็คือตัวนี้ค่ะ BIODERMA Photoderm Aquafluide เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกนะคะ ตัวนี้เขาเคลมว่าเป็นกันแดดแบบสูตรน้ำนมเนาะเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่เป็นคราบไม่อุดตันนะคะ แล้วยังให้ความชุ่มชื้นยาวนานถึง แปด ชั่วโมงกันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไงใช้แล้วแบบเรารู้สึกยังไงนะคะทำไมถึงชอบอะไรขนาดนั้นไปดูกันเลยค่ะ BIODERMA Photoderm Aquafluide เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกตัวนี้นะคะ เข้ามาในหลอดบีบแบบเรียบง่ายสุดๆนะ ตัวปากแคบช่วยทำให้เราควบคุมการไหลของเนื้อกันแดดได้ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าเนื้อกันแดดเขาค่อนข้างเหลวมากนะ เป็นเนื้อน้ำนมเลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาเทก็คือจริงๆแค่เทมันก็ไหลออกมาแล้วนะคะ ไม่ต้องใช้แรงบีบเลยเนาะ ตัวนี้เห็นเนื้อใสๆแบบนี้นะ บอกเลยว่าเขาช่วยปกป้องผิวเราจาก ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ มี ยู วี Filter มาตรฐานยุโรปเลยนะ มีความคงตัวสูง อ่อนโยนแม้ผิวแพ้ง่าย ช่วยป้องกันผิวไหม้ระคายเคืองด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่ก่อให้เกิดมลภาวะ สามารถทาแล้วไปเล่นทะเลได้ไม่ทำร้ายปะการังนะคะ ซึ่งตัวนี้เขามีใส่สาร antioxidant ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะด้วยนะ แล้วก็ลดปัญหาผิวปัญหาริ้วรอยนะคะ ช่วยลดจุดด่างดำจาก ยู วี ได้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าเนื้อเขาค่อนข้างเหลวมากๆ แล้วก็เกลี่ยง่ายสุดๆไปเลยนะ ทาแล้วแบบมันกลืนไปกับผิวได้ดีนะคะ ไม่ทิ้งคราบขาวนะ แล้วก็ไม่ขึ้นเป็นขุยๆด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าทาบนหน้าแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ โอเค นี่คือหน้าสดนะคะ ที่ลงสกินแคร์ไปแล้วก็จะเห็นว่ามีรอยเยอะอยู่ประมาณนึงนะ เพราะว่าช่วงนี้สิวมันเพิ่งเริ่มจะหายดีนะคะ แล้วก็ยังมีสิวค้างอยู่ข้างในผิวนิดหน่อยนะ แล้วก็มีสิวที่เพิ่งปะทุแตกไปนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูกันว่าลงกันแดดตัวนี้แล้วมันเป็นยังไงบ้างนะ ก็จริงๆอะต้องบอกว่าเราชอบ Bioderma อยู่แล้วนะ แล้วก็ใช้ตัว Micellar Water อยู่แล้วเป็นประจำนะคะ นี่คือใช้ทุกวันจริงๆ แล้วก็อันนี้เขาออกมาใหม่แล้วเขาบอกว่าเนื้อมันบางเบามาก แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นด้วย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะวอกไหมนะ เนื้อเขาค่อนข้างเหลวเลยนะคะ เห็นปะ เป็นน้ำเลยอะ เนี่ย แล้วก็คือแบบ จริงๆอะเราลองใช้มาประมาณนึงแล้ว แล้วนี่มาทำคลิปให้ดูเพราะว่าชอบมากนะคะ เดี๋ยวมาลงที่หน้ากันว่ามันเป็นยังไงนะ อ่ะ อันนี้คือทาครึ่งหน้า คือตอนแรกทาไปมันเหมือนจะวอกใช่ปะ แต่ก็คือไม่วอกนะ ทุกคน คือมันแบบว่าเนื้อเขาค่อนข้างเบามากเลยนะคะ แล้วก็มันเหมือนเนื้อน้ำนมเลยอะ แล้วก็ดูดิ เนี่ย ฝั่งนี้คือทา ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทานะคะ ไม่ ไม่ได้แบบว่าดูขาวหรือวอกเลยนะ เรารู้สึกว่ามันทาได้แบบปริมาณเยอะด้วยนะ คือแบบใครจะทาสองข้อนิ้วหนึ่งช้อนชา ครึ่งช้อนชาอะไรก็คือทาได้หมดนะคะ เนี่ยจะเห็นว่าพอทาเสร็จแล้วใช่ปะคะ มันไม่วอกนะ คือตอนที่ลงไปแรกๆมันเหมือนจะขาวใช่ปะ แต่คือแป๊บเดียวพอมันเริ่มเซ็ตตัวเนี่ย มันก็เนี่ย ไม่ลอย นี่คือคอยังไม่ได้ทา นี่คือทาแล้ว ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทา ก็คือ โอเคมาก เนื้อเบามาก คือไม่รู้สึก คือเหมือนทาสกินแคร์ปกติเลยอะค่ะ เบากว่าพวกมอยส์เจอไรเซอร์บาง บางรุ่นด้วยซ้ำนะ เดี๋ยวทาอีกข้างหนึ่งเนาะ เนี่ย มันก็คือประมาณนี้ แต่คือไอ้ความหน้าง่วงนี่ไม่เกี่ยวนะคะ คือง่วงจริง <laughs> แต่อันนี้ก็คือให้ดูว่าเนื้อกันแดดตัวนี้คือดีมาก แล้วก็ใครที่แบบแพ้ง่ายอะ เราว่าใช้ได้ เพราะว่าขนาดหน้าเราช่วงนี้คือแบบ เอะอะแพ้ เอะอะแพ้อะไรเงี้ย เอะอะสิวขึ้น ก็คือใช้นี้มาสิวไม่ขึ้นเพิ่มนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้สิวที่มันค้างอยู่แบบปะทุขึ้นมานะ เออ ก็คือรู้สึกว่าชอบตัวนี้มากๆ แล้วก็ ใครที่แบบใช้ Bioderma อยู่แล้วอ่ะ ก็คือก็น่าจะรู้นะว่าแบบเออเป็นแบรนด์ที่เราเชื่อมั่นแล้วก็แบบไว้ใจได้นะคะ เนี่ยเราใช้แล้วเรารู้สึกว่าแบบเออมันดีแล้วก็มันไม่รบกวนเมคอัพด้วยนะ เพราะเดี๋ยวจะไปแต่งหน้าให้ดูว่าแบบเออพอแต่งหน้าเสร็จแล้วมันเป็นยังไงนะคะ คือเท่าที่เราลองมาจะบอกว่าอันเนี้ยพอใช้ร่วมกับสกินแคร์พวกรักษาสิวที่ใช้อยู่อ่ะมันก็ไม่ เป็นขุยขึ้นมานะคะกันแดดบางตัวที่เคยใช้อ่ะ มันอาจจะแบบพอถูๆไปทาๆไปมันขึ้นเป็นขุยเป็นคราบขึ้นมานะคะ แต่ตัวนี้ไม่เป็นเลย ตัวนี้ก็คือทาแล้วก็หายไปกับผิวเลย คือบางเบาสบายผิวมาก อันนี้คือชอบ texture นี้มากจริงๆนะ คือมันจะไม่รู้สึกว่าแบบหนักหน้าหรือเคลือบหรือว่ามันเยิ้มอะไรเลยนะคะ อันนี้คือทาแล้วก็แบบเนี่ย มีความชุ่มชื้นประมาณนึง ก็คือแต่งหน้าต่อได้เลยนะคะ แล้วก็ระหว่างวันไม่มันด้วย ไม่ทำให้เมคอัพมันเยิ้มนะคะ แล้วก็เวลาทาแป้งทับมันไม่ขึ้นมาเป็นคราบ เออ อันนี้คือชอบมากๆ ใครที่แบบ แพ้ง่ายแต่ยังอยากแต่งหน้าอะไรเงี้ย คือตัวเนี้ยก็คือเหมาะมากๆ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่งหน้าแล้วเป็นยังไงไปค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้ นี่คือลุคที่แต่งทุกวันตอนนี้นะคะ เพราะว่าพยายามลง base makeup ให้น้อยๆ เพราะว่ากลัวสิวขึ้นนะคะ คือช่วงที่ผ่านมามันแบบพอไปทำงานแล้วก็ใส่หน้ากากทุกวันใส่ตลอดเวลาเลยนะ มันก็เลยแบบว่าสิวอุดตันค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็นี่ก็พยายามรักษามาจนได้ประมาณนึง ก็ได้ประมาณนี้นะ ก็เลยยังมีแบบสิวรอยสิวเดิมอยู่เล็กน้อย แต่ว่าสิวที่แบบเวลาลูบแล้วมันเป็นสิวใต้ผิวอะมันเริ่มน้อยลงละ ตอนนี้ก็เลยพยายามแบบไม่ไม่สร้างเพิ่มนะคะ แล้วก็พอใช้ เจ้ากันแดด Bioderma ตัวเนี้ย ก็รู้สึกว่าเออมันไม่ทำให้สิวอุดตันเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ตามคำเคลมของเขาว่าไม่ทำให้สิวอุดตันนะ ก็เนี่ยค่ะ ใช้แล้วก็ประมาณนี้แล้วรู้สึกว่าเออการที่เขาแบบเป็นเนื้อน้ำนม texture แบบเนี้ยมันไม่ก่อไม่กวนกับ makeup ด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้แต่งหน้าเรารู้สึกว่าแต่งหน้าติดดีขึ้น แล้วก็พวก makeup ที่เป็นแก้มหรือ base makeup อะมันอยู่ถึงเย็น ทางที่แบบว่าเราใช้แค่แป้งผสมรองพื้นเองนะ มันก็แป้งเกาะผิวค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเราชุ่มชื้นแล้วก็ไม่มันเพิ่มขึ้นระหว่างวันนะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ ตัวเนี้ยรู้สึกว่าตอบโจทย์ก็เลยเกิดเป็นรีวิวนี้ขึ้นนะคะ เขาไม่ได้จ่ายตังค์หรืออะไรนะ เขาแค่ให้ของมาลองนะคะ ก็รู้สึกว่าโอเค อยากจะแนะนำตัวนี้เลยเนาะสำหรับใครที่แบบผิวเป็นสิวหรือว่าแพ้ง่าย หรือว่าอยากได้กันแดดที่แบบเนื้อบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้สิวอุดตันเพิ่มขึ้น ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ ไปตำกันจ้า สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับใครที่ดูแล้วมีข้อติชม ข้อสงสัย ข้อสอบถามก็สามารถทิ้งไว้ใต้คลิปได้นะคะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ก็จะได้ไม่พลาดเนาะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ บ๊ายบาย